เครื่อง trimmer นะครับ เครื่องเซาะร่อง รอบเนี่ยสูงถึง สามหมื่นสามพันห้าร้อยรอบ
สองพันห้าร้อยรอบ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมแฮมจากเพจ Puma Tools Thailand ครับ
ผมช่างปุ้ยครับ
ครับอยู่กับช่างปุ้ยวันนี้มาถึงงานไม้มั่ง
ครับ โอเค ได้ครับ
อ่าใครรออยู่มาฟังพร้อมๆผมเลยนะครับวันนี้เป็นคิวของเครื่อง
ได้
trimmer นะครับ เครื่องเซาะร่องรุ่น พี เอ็ม หกห้าศูนย์ ที ครับช่างปุ้ยครับ
ครับ
แน่นอนกล่อง PUMA เอกลักษณ์เฉพาะนะครับ คือสีน้ำเงินนะครับหน้ากล่องนะครับ
ใช่
ก็แน่นอนแหละมีทั้งชื่อแบรนด์นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ รูปสินค้านะครับแล้วก็สเปคคร่าวๆ
ใช่
โอเค
ใช่
เดี๋ยวมาดูสินค้าในกล่องกันดีกว่าเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับช่างปุ้ย
โอเคได้ครับ ตัวเครื่องนะครับตัวนี้
อ่า ครับไกด์
ไกด์น้ำตัดเป็นสองแบบจะเป็นอีกหนึ่งแบบเนี่ยจะเป็น
สองแบบ
roller นะคู่มือสองภาษาภาษาไทย
คู่มือ ครับ
ภาษาอังกฤษนั่นเอง
ครับผม
ดีไซน์น้ำเงินเหลืองเป็นดีไซน์ของทาง PUMA นะครับแล้วก็จะมีโลโก้
ครับ
PUMA ตรงนี้นี่เอง
อ่า เด่นชัดอยู่แล้วนะจ๊ะ
ใช่ครับ สเปคมอเตอร์ตัวนี้นะครับ สูงถึง ห้าร้อย วัตต์เลยทีเดียว
โอ้ครับผม
และทำรอบได้สูงถึง สามหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเลยทีเดียวนะครับ และตัวนี้สเปคดอกก็คือ หก มิล
โอ้โห ครอบคลุม
ใช่ว่าเป็นแกนสองหุ่นเท่านั้นเอง
ครับผม
อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ตัวกาดตัวนี้นะครับ จะดีไซน์ให้เป็นพลาสติกใส
อ๋อให้มันใสเวลาทำงานเราจะได้มองเห็นชิ้นงานเถอะ
ใช่มองเห็นชิ้นงานด้วย
อ๋อสำคัญนะ นี่สำคัญมากนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ตัวปรับเนี่ยครับ ก็จะใสก็จะเห็นความลึกนะครับ ตัวนี้จะมีเลขอยู่
ครับ
ความลึกเราจะใช้ความลึกเท่าไหร่เราสามารถดูได้เลย ตัวนี้จะดีไซน์มาเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับเพื่อระบายความร้อนและแข็งแรงและน้ำหนักเบาด้วยที่สำคัญนะครับ
ครับ น่ะ ครับผม
แล้วก็ตัวสวิตช์นะครับจะอยู่ด้านบนตัวนี้เวลาเราใช้งานเนี่ยจะกระทัดรัดมือมากเลยเนี่ยเวลาเราใช้อย่างเงี้ย
อืม อ๋อไซส์ แล้วดูไซส์มันพอดีมือนะ
ใช่ครับเนี่ยมือเราจับอย่างนี้เลย
นะครับ สบายสบายแหละ
จับได้อย่างนี้เลย แล้วเราเสาะร่องอย่างเงี้ยเราจะสะดวกมาก
โอเคทีนี้ผมฟังสเปค
ครับ
ห้าร้อย วัตต์เนี่ย ผมโอเคแล้วระดับหนึ่งแต่ผมเนี่ยเซอร์ไพรส์ไอ้เรื่อง
ครับ
สามหมื่นสามพันห้าร้อย รอบผมขอฟังเสียงนิดนึง
โอเค โอเคได้ครับ
อืม รอบมันจัดแต่มันค่อนข้างนุ่มนะ
ใช่ครับเสียงมันจะนุ่มๆเลย
เสียงมันนุ่มนะ เป็นเพราะมันมีทั้งกาดอะไรต่างๆทำให้ซับเสียงด้วยนะอืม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 
ใช่ มันเป็นดีไซน์ดีไซน์ซับเสียงการดูดลมถ่ายลมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยมันจะทำให้นุ่ม
ครับ
เงียบน่าใช้ครับ
โอ้โหขนาดนี้ผมอยากรู้แล้ว เครื่องตัวนี้เหมาะกับใครครับช่างปุ้ย
นี่ก็จะเป็นช่างมืออาชีพเลยครับ ช่างไม้เลยทีนี้
อ่าช่างไม้สำคัญนี่คือช่างไม้
ช่างไม้เลย งานฝีมือเกี่ยวกับไม้เนี่ยได้เลยเซาะร่องทำบัวอะไรประมาณนี้ครับได้เลย
นะครับ อืม อ๋อก็คือหลักๆเนี่ยมันเอาไว้เซาะร่องเก็บมุ่ม
ใช เก็บมุม
เติมร่องกระจกพวกนี้ใช่ไหม
งานเล็กๆงานละเอียดละเอียด
โอเค ผมก็ขอสรุปตัว trimmer รุ่น
ได้ครับ
พี เอ็ม หกห้าศูนย์ คร่าวๆแล้วกันแน่นอนนะครับ
ครับ
วัตต์ ห้าร้อย นะครับ รอบเนี่ยสูงถึง สามหมื่นสามพันห้าร้อยรอบนะครับ
สองพันห้าร้อยรอบเลยใช่ครับ
ดอกหกมิลนะครับ
ครับ
หรือ สองหุ่นนั่นเองนะจ๊ะ
ใช่
แล้วก็ดีไซน์นะครับ สวยงามจับกระทัดรัดนะครับปุ่มสังเกตเปิดปิดใช้งานง่ายนะครับวัสดุนะครับ
ครับ ใช่
พลาสติกนะครับ เกรดดี ไม่ก๊อกแก๊กนะครับ มีระดับให้ปรับอย่างชัดเจนนะ จะเอาสูงต่ำก็ตามการใช้งานนะครับ
ใช่เราสามารถมองได้เลย
วิธีก็แค่แกะแค่นี้เองง่ายๆนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ
ใช่ครับ
และตรงนี้นะครับเป็นแบบใสนะไม่คุณผู้ใช้นะครับเล็งเห็นชิ้นงานได้อย่างชัดเจนนะครับ
ใช่
โอ้โห ค่อนข้างที่จะครอบคลุม ที่สำคัญนะครับที่ตัวเครื่องจะมี
ครับ
label ตรงนี้นะครับ ก็จะมีบอกทั้งสเปคจำนวนรอบ และที่สำคัญเนี่ยมี serial number
ใช่ครับ
นะครับ serial เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ ลูกค้าเนี่ยที่ซื้อเครื่องไปนะครับ สามารถไปโหลดแอปพลิเคชันนะครับทิมทั้ง iOS ทั้ง Android เข้าไปปุ๊บ ก็เอา serial number เนี้ยเข้าไปกรอกเพื่อนะครับรับประกันสินค้า
ครับ
หนึ่ง ปีนะครับแล้วในแอปเนี่ยมีกิจกรรมมากมายนะเผื่อได้ของสัมมนาคุณติดไม้ติดมือไปด้วย ผมก็ขอฝากนะ trimmer ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ รุ่น พี เอ็ม หกห้าศูนย์ ที
ครับ
นะครับหรือใครมีคำถามเพิ่มเติมนะ ก็ทิ้งมาที่ใต้คลิปได้เลย ใครอยากเห็นสินค้าตัวอื่นของยี่ห้อ Puma นะครับ ก็เจอได้ที่เพจ Puma Tools Thailand นะครับหรือทางเว็บไซต์
ได้ครับ
puma thailand dot com ก็ได้นะครับ หรือใครอยากเห็นตัวเป็นๆเนี่ยก็เจอที่โชว์รูม
ครับ
นะครับที่ Tirawat ถนนวรจักรที่สำคัญเลยนะ ผมขอฝาก YouTube Tirawatgroup นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe นะครับแล้วก็จะได้เห็นคลิปสินค้าต่อไปด้วยนะครับเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ